ครับ ในกรณีที่ท่อประปาในสวนทุเรียนเราแตกหรือชำรุดนิดหน่อยหรือรั่วนิดหน่อยอย่างนี้นะครับไม่ต้องตัดแล้วก็ต่อใหม่อันนี้ใช้ระบบปะได้เลยนะครับเคล็ดลับในการปะนะครับนี่ถ้าสมมติว่าเป็นท่อ2นิ้วเสียเราก็ไปหาท่อสำรองเนี่ยครับเป็นท่อ2นิ้วเศษท่อแล้วเราวัดให้มันห่างจากแผลไปประมาณ1นิ้วล่างแผลมาประมาณ1นิ้วก็ประมาณนี้แล้วเราก็ตัดท่ออันนี้นะครับ ครับได้ประมาณนี้แล้วครับ ครับ ให้เราผ่าท่อออกนะครับ ได้แล้วนี้เราก็ทำความสะอาดนิดหน่อยนะครับ ส่วนแผลตรงนี้นะครับใช้เลื่อยเนี่ยนะครับขูดนิดหน่อย ด้านนี้ใช้กาวทานะครับให้แค่รอบแผลก็พอครับ แต่ส่วนท่อที่เราตัดเนี่ยครับให้ทาเต็มท่อเลยครับแล้วเราประกบลงไปครับ ฉีกนิดหน่อยครับ ฉีกนิดหน่อยครับ ครับ แล้วเราใช้ลวด ครับเสร็จเรียบร้อยแล้วครับเราทิ้งไว้ประมาณสัก15นาทีรอให้กาวแห้งแล้วก็เปิดระบบน้ำใช้ดอกสปริงเกอร์ได้ปกติครับเสร็จแล้วครับขอบคุณครับ